ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ อัคคเดช ไลฟ์สไตล์ ขอบคุณครับ โอเคครับ สวัสดีครับผม มาแล้วครับช่องอัคคเดช ไลฟ์สไตล์ วันนี้ผมก็จะมาบอก ความรู้เกี่ยวกับการลบ การท่องอินเทอร์เน็ตนะครับ ลบจาก Browser ต่างๆ เช่น Browser Google Chrome Opera Firefox อย่างนี้เป็นต้นครับ หรือว่า IE ต่างๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาลบง่ายๆยังมีประมาณ 2-3 ขั้นตอนครับ โอเค โดยเราเข้าไป ใน Browser เช่นผมยกตัวอย่างนะครับ เอาเป็น Browser ของ Google Chrome ก็ได้ครับก่อน โอเค พอเราเข้าไปแล้วนะครับ นี่ครับผม โอเค แล้วก็เคยมีการท่องอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆ ก็จะมีใน YouTube นะครับ เราจะไปลบพวกที่เรามีประวัติในการว่าจะลบยังไงให้มันไม่จำค่านี้ไว้ วัดที่เรา ดูครับผม โอเค โดยการกดเข้าไปง่ายครับ กดเข้าไปใน YouTube เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็เข้าไปตรง มุมด้านซ้ายด้านบนครับ เลือกครับ แล้วก็จะมีประวัติการเข้าชมครับ ลบจุดนี้เสร็จครับผม โอเค แล้วก็เข้าไปตรงนี้ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะมันจะมีอยู่มุมทางด้าน ขวามือนะครับ ตรง ค้นหาการดูประวัตินี่ครับ เลื่อนออกมา มันก็จะมีการ ลบประวัติการดูทั้งหมด หยุดประวัติการดูชั่วคราว จัดการประวัติทั้งหมด แต่เราเลือกตรงนี้ครับ ลบประวัติทั้งหมด ครับผม แล้วก็กด ล้างประวัติเลยครับ ประวัติการดู นี่ครับ ประวัติการดูของ user นี่ก็จะหายไป user ที่เราใช้งานอยู่ตอนนี้ เพื่อจะทำให้เครื่องเรา มีการเปิดอินเทอร์เน็ตได้เร็วขึ้น โอเค แล้วก็ลบ ประวัติการใช้งานที่เราเคยท่องอินเทอร์เน็ตว่าอะไรบ้าง ก็จะลบเคลียร์ออกให้หมด แต่ตอนนี้คือยังไม่หมดนะครับ เราต้องมาลบอีกทีหนึ่งคือลบใน History อีกทีหนึ่งครับ โดยการขั้นตอนการกดง่ายๆคือ การกดคีย์บอร์ดนะครับ Ctrl H ครับ นี่ครับ Ctrl H Holland นี่นะครับผม โอเค เข้าไปตรงนี้ครับผมมันก็จะขึ้นมา การท่องเราก็ล้างข้อมูลจากเว็บทั้งหมดเลย โดยเราติ๊กตัวใดตัวหนึ่งก่อนก็ได้ โอเค ช่องหนึ่งแล้วก็กด Ctrl E ครับ เลือกทั้งหมด โอเค นี่ครับ ก็จะมามุมด้าน ขวาบนก็จะมีการลบครับ เราก็คลิกลบ หรือว่าเราจะลบแค่ตัวที่เรา จะออกก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ผม จะเลือกเคลียร์หมดทุกอย่างนะครับ เราก็เลือกทุกอย่างครับ ติ๊กทั้งหมดเลย โดยกดดูนะครับ กด Ctrl A ครับ หมายถึง Ctrl ทั้งหมด อ๋อ โอเค แล้วก็เลือกลบครับ เสร็จแล้วเราก็ นำรายการที่เลือกลบออก โอเค แล้วก็นำออกครับ ก็จะเคลียร์ให้หมด นี่ก็จะเปิด YouTube มา มันก็จะเป็นหน้า แรกของ YouTube ที่ไม่มีประวัติการดูแล้วก็ไม่มีอะไรเลย เริ่มนับหนึ่งใหม่เลยครับ โอเค แบบนี้ครับ ง่ายนิดเดียวครับ โอเค นี่ใน Google Chrome นะครับ ประมาณนี้ครับผม ส่วนจะอยู่ในของ Firefox ก็เหมือนกันครับผม เข้าไปใน YouTube ที่เราดูครับผม เราไปลบ History ก่อนก็ได้ โอเค กด Ctrl H ครับ ก็จะขึ้นมาตรงมุมนี้แล้วก็คลิกขวา แล้วก็ลบ เมื่อวานนี้ก็ลบ โอเค แล้วก็มาอีกจุดหนึ่งคือตรงนี้ครับ คลิกตรง YouTube ใกล้ๆกับ YouTube ที่เป็น 3 ขีดนะครับ คลิก แล้วก็จะเลือกประวัติการเข้าชมครับ แล้วก็ ล้างประวัติก็จะเคลียร์ออกโดยอัตโนมัติครับ นี่ครับ นี่ครับ แค่ 2 อย่าง จากนั้นก็กดดูที Ctrl S ครับ ไม่มีการประวัติไม่มีอะไรเลย โอเค นี่เคลียร์เสร็จแล้วครับของ Firefox ส่วน Browser อื่นก็จะคล้ายๆกันครับลองไป Opera ครับ Opera ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค แล้วก็ไป YouTube ครับ ส่วนดูว่าประวัติเราการดูแล้วก็ดูสามารถดูได้ตรงนี้ครับ ประวัติการดูนี่ เราดู ครับผมประมาณนี้ เราก็จะลบเหมือนกันครับ ลบ ประวัติการดูทั้งหมดแล้วก็ล้างก็จะไม่มีอะไร โอเค แล้วก็มาอีกที่หนึ่งคือ ไปใน History ส่วน Opera นี่เราเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับ ตรงที่เป็นรูปนาฬิกาครับ แล้วก็ History โอเค คลิกเลยครับผม ขึ้นมาแล้วนี่ครับแล้วก็กด Clear Browsing Data ครับ แล้วก็ เลือกเป็น All Time ครับเสร็จแล้วก็ Clear Data นี่ครับเสร็จของ เว็บเบราว์เซอร์ Opera นะครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผม เรามาเช็คดูอีกทีก็ได้ว่าเรามีอะไรไหมไม่มีครับประวัติในการดู ครับไม่มี แล้วก็เรื่อง ตัวที่เป็น ท่องเว็บต่างๆก็เคลียร์ให้หมด โอเค ครับผม เรียบร้อยแล้วครับง่ายทีเดียวครับการลบประวัติในการท่องเน็ตครับ ครับผม โดยกดง่ายๆนะครับทวนอีกครั้งก็ได้ครับโอเคเข้าไปเว็บเบราว์เซอร์ของเรา เราเข้าไปใน YouTube แล้วก็กด Ctrl H ครับ แล้วก็จะเลือกติ๊กแล้วก็เลือก Ctrl A แล้วก็ลบ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับก็ไปที่ประวัติการ เข้าชมครับโอเคก็จะมาตรงนี้ ล้างประวัติทั้งหมดก็จะเสร็จครับนี่ ฝากคลิปนี้นะครับง่ายนิดเดียวการลบ ประวัติการท่องเน็ตท่องอินเทอร์เน็ตจาก Browser ต่างๆเช่น Google Chrome Opera Firefox หรือว่า IE ต่างๆครับผมง่ายนิดเดียวขอบคุณมากครับผม ดีครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับกดกระดิ่งด้วยครับผม จะได้ ดูคลิปใหม่ๆ ครับผมขอบคุณครับ ช่วยกอดกันได้ไหม ช่วยกอดกันอีกที จะได้รู้สึกดีอุ่นใจเมื่อมีเธอ
ก็ไม่เป็นไรเพราะมีเธออยู่ข้างกัน
ต่อให้มันหนาวมันหนาวมันหนาวก็ไม่หวั่นเพราะมีกันและกัน มีเธอกับฉันก็พอ สวัสดีครับ